เลี้ยงหมูแล้วก็เลี้ยงบัวนะครับ เลี้ยงควายตัวหนึ่งนะครับ มีควายตัวหนึ่งแล้วก็มีหมู แล้วก็มีวัวอีกประมาณห้าครับกำลังรับชมนะครับ สวัสดีนะครับผม ก็ยังไงก็มาทักทายน้องก่อนก็ได้นะครับ ก่อนจะแวะเวียนไปที่อื่นนะครับ แล้วนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมนะคุณพี่น้ำหวานรสเปรี้ยวนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็เปิดไลฟ์ ก็จะออกรากให้เราเห็นแล้วนะครับ ออกรากสีขาวนะครับ ถ้าจะเอาลงปลูกได้นะครับ ต้องให้รากประมาณออกสีน้ำตาลก่อนนะครับ ตัวนะครับ อันนี้ผมมาปลูกฝรั่งนะครับ ตอนนี้จะเป็นฝรั่งที่ผมตอนกิ่ง ตอนกิ่งไปเมื่อ ช่วงหน้าแล้ง ตอนนั้นผม ทำช่วงหน้าแล้งนะครับ ไม่มีคนรดน้ำนะครับ เขาเพิ่งมาออกรากช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่า
บอม บอมไปตักน้ำ
ใครเปิดฝากระติกให้ เปิดเองเหรอ ระวังล้ม ระวังล้มลูก มันจะถึงพ่อไหมนั่นน่ะ
ไม่ไพ่แล้ว
ก็ ระยะเวลา ที่มันโตนะครับ ต้นไม้ของเราก็จะเริ่ม งามเร็วนะครับก็จะปลิผลิใบใหม่ออกมางอกใบใหม่ออกมาได้เร็วขึ้นนะครับผม เอาหญ้าคุ้มต้น ของพ่อนะ โอ้อันนั้นเอาไปเล่นได้ ระวังมันโดนรถนะลูก ยิ่งยาว ใต้ต้นไม้นี่
ถ้าเอาไว้จะสิบ่ได้เล่น แค่หน่อย เพราะว่ามันยังบ่เฮ็ดเสือ
เดินเดินมันเดินเดินได้ช้านะครับถ้าเราออกเป็นสีเหลืองแล้วรากเขาแข็งแรงแล้วนะครับเขาเดินเร็วนะครับ วรวัฒน์สวัสดีน้อง ปลูกฝรั่งครับปลูกฝรั่ง ครับ แต่ถ้าเราเอากิ่งอ่อนๆเอารากอ่อนๆมาลงนะครับโอกาสที่มันจะเน่ามันจะตายมันก็มีสูงนะครับ ยิ่งยาว สีแดงๆนะครับที่เคยลงคลิปให้ดูที่ผมตอนกิ่งไปนะครับ รอดอยู่ต้นเดียวนะครับนอกนั้นไม่เหลือนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดี นะครับเป็น กิมจูแดงเบอร์สามนะครับ ไส้แดงนะครับเป็นกิมจูไส้แดงนะครับข้างนอกเป็นผลสีเขียวนะครับข้างในเป็น สีแดงนะครับ หันมาเลย หันก้นเห็นว่ากล้องไง จูแดงมีสิบสองต้นนะครับ แล้วก็กิมจูแดงเบอร์ห้ามีหนึ่งต้นนะครับต้นเล็กๆนะครับไม่ไม่ใหญ่นะครับ ครับลูกของเขานะครับอันนี้เรียกแดงอโยธยานะครับผม เรียกแดงอโยธยานะครับ ก็กิ่งพันธุ์ก็อยู่ประมาณ เอาน้ำมาให้กินกว่าจะได้กินนะครับใช้เวลาประมาณสิบนาที นี่นะครับ ใบของเขาของลักษณะใบของเขามันจะเป็นสีออกสี ของสี เออตัดไปแล้วก็จบแล้ว ถ้ารากสีขาวของเขานะครับมันจะอ่อนเกินนะครับ โอกาสที่เขาเอาลงดินไปแล้วเขาจะ แต่ถ้าเราเอากิ่งอ่อนๆเอารากอ่อนๆมาลงนะครับโอกาสที่มันจะเน่ามันจะตายมันก็มีสูงนะครับ